เมื่อวานเรามีภารกิจช่วยลูกช้างติดบ่วง จนกลายเป็นภารกิจที่ต้องพูดเลยว่ามันคือภารกิจที่ยากมากที่สุด กว่าจะช่วยน้องได้ และหลังจากช่วยได้น้องจะสามารถดำรงชีวิตได้ปกติไหม ไม่ทราบครับ คงต้องใช้เวลาเยียวยารักษาบาดแผลของเขาครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นมาจากบ่วง ขอเติมคำว่านรกไปอีกคำครับ บ่วงนรก เพราะบ่วงมันไม่ได้มีประโยชน์หรือว่าช่วย แต่มันคือการล่าชีวิตสัตว์ป่า กลุ่ม save คน save ช้างพยายามประสานงานกับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยครับ ถ้ามีการลาดตระเวนจะให้ความสำคัญกับบ่วงครับ เพราะเราเข้าใจว่าสัตว์ป่าที่พิการที่เราได้เจอเกิดมาจากบ่วง พวกเขาดิ้นรนจนหลุด สุดท้ายที่สุดก็ต้องใช้ชีวิตแบบสัตว์พิการ ถ้าเราช่วยทันเขาก็รอดตัวไปครับ แต่สัตว์ป่าจะออกมาให้เราช่วยได้สักกี่ตัวนะครับ ถ้าดิ้นรนไม่หลุดก็ตาย ถ้าพรานมาเจอก็ถูกนำไปกิน หรือว่าเขาจะนำไปขายในตลาดมืด เรื่องราวเหล่านี้ไม่มีวันจบครับ เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เจ้าหน้าที่พยายามแก้มาตั้งนานแล้วครับ และนี่ครับคือบ่วงล่าสุดที่เจ้าหน้าที่เจอในขณะการเดินลาดตระเวน2ครั้ง ที่บริเวณป่าเขาวง ป่าอ่างตะแบก ป่าหลุมตาสัง จังหวัดฉะเชิงเทรา
เข้ามาดู เข้ามา เข้ามาหายตรงลูกขอบบ่วง
อ่ะ
อันนี้ปะ
ใช้ได้ไม่นานหรอก นั่นแหละวางต้น
พี่ฟ้ามาไม่ผมถ่าย วิดีโอให้
ตามทางเลย ลงมา
แป๊บนึงพี่
วางอย่างนี้ดักไว้นี่ไง เจ็บนะ โอเค สำเร็จ ถ่ายเยอะ สำเร็จ งาม น่าจะได้มาดูเลย
จากการเดินลาดตระเวนในครั้งนี้เราเจอบ่วงจำนวน 54 เส้นครับ ลองคิดดูสิครับ ถ้าไม่เจอเราจะต้องเสียสัตว์ป่าและสัตว์ป่าต้องพิการอีกกี่ชีวิต เลิกเถอะครับ เลิกเบียดเบียนกันและกัน เลิกบ่วง เลิกล่าสัตว์ เพราะพวกเขาก็อยากมีชีวิตอยู่เหมือนกับทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ครับ เพราะป่าคือบ้านของสัตว์ป่าที่เราทุกคนช่วยกันดูแล